สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคือเก่าเนาะค่ะยามแลงเนาะมื้อนี้มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาต่องวดให้เนาะค่ะ จะเป็นของเลขลับนางฟ้า กับเซียนหนุ่มพ่อแม่พี่น้อง ลืมให้เบิ่งของเซียนหนุ่มเนาะ เลขลับนางฟ้ากับเซียนหนุ่มที่เข้าไปเต็มๆเพราะว่าของเลขลับนางฟ้าสองงวดติดเด้อค่ะเด้อ เลขลับนางฟ้าสองงวดติดติดผู้ใดเป็นแฟนคลับอ่ะจับตามอง เป็นจังใดมีผู้ใดใดผู้ใดตามของเลขลับนางฟ้าเฮาบ่ เลขลับนางฟ้าคนสวยเข้าไปสองงวดติดติด เข้าตัวเน้นตัวจอเด้อค่ะเด้อเจ็ดแปดแต่เข้าตัวกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง แล้วก็ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นกอดข้อกันมาลางได้พ่อแม่พี่น้อง ตัวเน้นเพิ่นขึ้นบน ตัวรูดตัววิ่งตัวรูดเพิ่นกอดข้อกันลงลาง เพิ่นจับคู่ให้น่าเสียดายเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ เป็นเจ็ดไปอีกเจ็ดเจ็ดไปเนาะ คือบ่แม่นสี่ทั้งหลังอีกซ้ำซากหรือจังใดคันสี่กับเข้าของเพิ่นหมดเนาะปาดของเลขลับนางฟ้านี่จับทางถูกแล้วเด้นี่พ่อแม่พี่น้อง งวดก่อนก็แปดสอง แปดสองสองแปดว่าจังใด แต่ว่าผู้ใดเข้าตัวเน้นตัวจอเนาะ แต่งวดที่ผ่านมาเข้าตัวเน้นตัวจอที่แน่ๆก็คือเข้าไปสองงวดติดของเซียนหนุ่มกลับมาแล้วนะ เข้าตัวเน้นตัวจอเข้าตรงๆแบบบ่ต้องกลับนี่แหละที่ เอฟ ซี ต้องการ เอฟ ซี ทางอุบลทางยโสธรอยากได้หกหาง พลาดหน่อยเพิ่นว่าเริ่มแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องคันเริ่มเขาแล้วจับตามองเนาะค่ะเนาะ คันเริ่มเขาแล้วจับตามอง มื้อเช้านี้ลงคลิปไปแล้วเด้อเลขเด่นประจำวัน ลงไปแล้วแต่ว่าอีกช่องเล็กนั้นยังบ่ได้ลงพ่อแม่พี่น้อง โทรศัพท์มีปัญหาเดี๋ยวสิลงให้ใหม่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฮานอยกับลาวสามัคคีให้เข้าไปเบิ่งช่องของมาดามคำนวณ Channel เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าช่องมาดามคำนวณสองลงคลิปบ่ได้แต่ว่าเพิ่งจะเฮ็ดโทรศัพท์ได้ก็เลยสิลง เลขเด่นประจำวันกับเลขกันของดารามาดามให้เนาะ อ่ะว่าจังใดเดี๋ยวค่อยติดตามชมไปว่าสิลงได้อีกบ่สิเป็นจังใดเนาะอ่ะแคปหน้าจอเอาแคปจังใดมาดามบ่ทันให้เบิ่งเป็นหลายคักอยู่เนาะเจ้าเนาะติ เพราะว่าสิให้เบิ่งหลายคนอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องให้ล็อกจิกนำ ให้เลขมีที่มาพร้อม แล้วก็ช่องสุวรรณนำเป็นแฟนคลับผู้ใดจับตามองลงให้จุจุ ลงให้จุจุเป็นแฟนคลับของไผเตรียมตัวแคปหน้าจอห้ามละสายตาห้ามพลาด คือของดารามาดามเข้าไปบ่มีผู้ใดจักคนว่าบ่ได้ก็มีอยู่ดอกว่ามี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาอยู่แต่ว่าได้หน่อยคนมากเลยพี่น้องบ่กล้าแล้วก็บางท่านบางคนเพิ่นว่า อัน บ่ได้ก็หมดหลายแล้วแม่มาดามว่าซั่นได้แต่ทุนเพิ่นว่า ก็ยังดีเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ได้ทุนคืนถือว่าโชคดีมีชัยเอ้า แสดงว่าบ่กล้าตามกันผู้ใดก็ไปเอาแต่หนึ่งสองสองหนึ่งพะนะ เจ็ดสี่สี่เจ็ดวงกลมให้อย่างดีบ่เอาพะนะพ่อแม่พี่น้องบางท่านบางคนเอาแล้วบ่บ่กลับพะนะ อย่าว่าบ่กลับเด้อเห็นบ่ของเพิ่นก็เข้าตัวเน้นตัวจอแต่ว่าไปกลับเด้อพ่อแม่พี่น้องให้ไปกลับเด้อค่ะเด้อไปบ่กลับตับแตก ยังเสียใจหลายก่อนเลขบ่เข้าพุ่นเด้ <laughs> แม่นบ่ไปบ่กลับจับตับแตกยังเสียใจหลายก็เลขบ่เข้าบ่ปังอีกอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวพัฒนาในงวดวันที่สามสิบวันจันทร์ที่จะถึงนะคะเก้ากับสอง สองตัวสี่หาง เก้าสาม เก้าหก สองสาม สองหกเบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้า สองสอง สามตัวสามหางเก้าสองสาม เก้าสองหก เก้าเก้าสอง สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นที่เก้าหก สองสาม สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวเก้าสองสามแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มบาดนี้มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องบาดนี้ของเซียนหนุ่มเนาะเพราะว่าของเซียนหนุ่มถือว่าเข้าว่าปังว่าผ่านเป็นจังใดแฟนคลับของเซียนหนุ่ม แฟนคลับของเซียนหนุ่มจับตามองดีใจกับคนที่ได้ผู้ใดยังบ่ทันได้ ตามไม่ตามต่อพ่อแม่พี่น้องอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอเพิ่นให้หกหางคือเก่าเนาะค่ะเนาะ หกหางเน้นให้แค่สามหางอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะแต่ว่าของเพิ่นเข่าตรงๆเข่าเน้นๆเข่าเจาะๆไปฮอดทางอุบลพุ่นเด้นี่ ของเซียนหนุ่มเพิ่นเอาใจว่าสุดทางเด้นี่พ่อแม่พี่น้องสี่หกหกสี่นี่เข่าทางอุบลเด้นี่ หกสี่ตัวข้างหน้านะ เลขหกตัวสองตัวหน้าสิเป็นทางอุบลทางยโสธร เพิ่นก็ได้แล้วก็ได้ฮอดทางอุดรทางหนองคายทางลาวเอาว่าไปมื้อนี้เพิ่นสิให้ทางใดเนี่ยโอ้เอาใจถึงแฟนคลับหลายๆทางเซียนหนุ่ม ดีใจกับคนที่ได้ผู้ใดได้คอมเมนต์มาพ่อแม่พี่น้อง เซียนหนุ่มให้มารูดลาวพัฒนาในงวดวันที่ สามสิบที่จะถึงนะคะลงให้ก่อนนะคะ มีแปดกับหกโอ้แปดกับเก้าอุ้ยเบาคักเนาะหายใจใหญ่ใส่ยางดีพ่อแม่พี่น้อง มีแปดกับเก้าสองตัวหกหาง แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดเก้าเก้า สามตัวสามหางศูนย์เก้าแปด ศูนย์แปดเก้าพ่อแม่พี่น้องศูนย์แปดเก้าแปดแปดเก้า เก้าแปดสองสองตัวเน้นไปสามหางเน้นไปที่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดสองสามตัวเน้นสองหาง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดสอง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกจิกผ้ารวยเนาะค่ะเนาะของล็อกจิกผ้ารวยก็ถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ถือว่ายังไม่หลุดตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นนะคะเนาะ
ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ใครเป็นแฟนคลับจับตามอง มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เฮาไปต่อ ตามติดตามต่อพ่อแม่พี่น้องค่ะ ล็อกกี้พารวยจะให้ตัวไหนเพราะว่าเพิ่นเอาใจทั้งแฟนคลับอุบลพุ่นเด้นี่ คือกันเข้าตัวเน้นตัวจอความหกสี่สี่หกคือกันกับเซียนหนุ่มเนาะ อ่ะวันนี้ตามต่อตามติดสามตัวแตกมามาแล้วนะล็อกกี้พารวยเข้าตรงๆก็มีมาแล้ว มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองแคปหน้าจอ ล็อกกี้พารวยให้มารูด ลาวพัฒนาในงวดวันที่ สามสิบที่จะถึงนะคะ มีเจ็ดกับเก้าตัววิ่งตัวรูดนะคะเนาะสองตัว สองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหางเอาสามตัวสองหางเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวเก้าเจ็ดศูนย์แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณล็อกจิกผ้ารวย ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองกราบขอบพระคุณหลายๆไปต่อเป็นของ เป็นของซ่องสุวรรณพ่อแม่พี่น้องค่ะเป็นจังไดแฟนคลับซ่องสุวรรณอยู่ไสล่ะ แฟนคลับซองสุวรรณมีผู้ใด คิดฮอดซองสุวรรณบ่ของเพิ่นอยู่ไสน้อบาดนี้เอาของเพิ่นไปไว้ไสบาดนี้ เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะเบิ่งให้ก่อนอ่ะมาแล้วค่ะมาแล้ว ของซองสุวรรณให้มาในงวดวันที่สามสิบวันจันทร์ที่จะถึงนะคะ รูดหกกับแปดสองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมี หกสอง หกสี่ แปดสอง แปดสี่ เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปด สามตัวสามหาง หกแปดสอง หกแปดสี่ หกหกแปด สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ หกสอง แปดสี่ สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว หกแปดสี่ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของสองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มา เอาผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขมีที่มา บ่ให้เบิ่งฮอดอัน ไอ้ อิหยังก่อนล่ะ ไปมาดามก็ได้เป็นลืมลืมหลงหลงลืมลืมแต่พ่อแม่พี่น้อง นอนบ่เต็มอิ่มบ่คุณมาดามนี่ เที่ยวเด็กเที่ยวดื่นเนาะ ปาร์ตี้เด็กหลายเนาะ เป็นของเลขมีที่มาพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอ้าบ่ให้เบิ่งประวัติอันเพิ่นดอก เฮาตามต่อตามติดเลยชอบของไผไปของผู้นั้นเลยเนาะค่ะเนาะ ลมแฮงจักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ขนาดฝนตกลิ้นอยู่ยังเอ้ายังร้อนอยู่ เอ้าร้อนเห็ดกับหน่อไม้บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ้าวผู้ใดบ่ได้ไป ผู้ใดบ่ได้ไปลาวพัฒนาเมื่อคืนได้กินแกงหน่อไม้ละบาดนี้ อันผู้ใดอยากอันบ่อยากกินแกงหน่อไม้ก็ต้องฟ้าวไปลาวพัฒนา สิตามของไผก็ฟ้าวตามสิได้กินอันอาหารทะเลพ่อแม่พี่น้องคะ เลขมีที่มาให้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันจันทร์ที่จะถึงนะคะ วันจันทร์ที่สามสิบค่ะ วันจันทร์ที่สามสิบ เจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หาง เจ็ดสามเจ็ดห้า เก้าสามเก้าห้า เบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า สามตัวสามหาง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเจ็ดเก้า สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่เก้า รูดที่เก้า เน้นไปที่เก้าสาม เก้าห้า สามตัวเน้นสองหาง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มากราบขอบบุญขอบคุณ เลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆบ่ว่าสิเป็นฮานอยรัฐบาลไทยลาวพัฒนาลาวสามัคคีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้มาตลอดเนาะเอาสิไปไสสิไปลาวพัฒนาติอย่าฟ้าวไปมื้อวันจันทร์จังไป <laughs> คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ